มานิดนึงก็เจอเป็นแบบ แอ่งน้ำคลองบ้านเรานี่แหละนะ ไปไป ฉันต้องตามพวกผู้ชายก่อน
Give you like half an hour before you start crying, mate.
นางบอกว่าให้เวลาฉันครึ่งชั่วโมงก่อนที่ฉันจะร้องไห้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ คนอย่างฉันน่ะเหรอ คือหายใจไม่ทั่วท้องจริงตอนนี้ แกดู อันนี้แค่นิดหน่อยนะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ไมค์กับแซมนะคะ และน้องของนางกำลังจะไป hiking กันนะคะ ซึ่งอยู่นอกเมืองนะคะ แล้วก็ขับรถไปแค่1ชั่วโมงเท่านั้นทุกคนใครนะคะที่ อยู่เมลเบิร์นแล้วก็ อยากหากิจกรรมทำนะคะ กิจกรรมที่แบบ healthy นิดนึงนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอะ่ะไปเดินป่านะ ก็ หมายแนะนำเลยนะคะ คือหมาย ไปครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็ประทับใจวันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากนะคะ ทุกคนวันนี้แบบ 25 องศาอะไรแบบเนี้ยเมลเบิร์นอากาศกลับมาอากาศดีอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ ที่ที่ฉันจะไปนะคะ มันชื่อว่าเกชัน struggling มากไม่รู้พูดว่าไง Lerderderg State Park is it correct?
Lerderberg.
Lerderberger.
Lerderderg.
Lerderberg.
Lergedeg.
Lerderderg.
Pegedeg.
แกฉันพูดเลยอะมันตลกอะแต่ว่ามันพูดยากมากเลยนะนั่นแหละเราก็จะไปที่นั่นกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เพราะว่าไหมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน มันพูดยากจริงๆนะจ๊ะ ก็ใช้เวลาแค่1ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าใครอยู่ในเมืองนะคะ อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าพวกเรานะคะ เพราะบ้านไหมอยู่นอกเมืองนิดนึงอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะทุกคน พวกเธอขับไปขับมานะคะ แดดหาย ขอย้ายฝนตกเลย คือดูอากาศมานะคะว่าฝนไม่ตก แล้วอากาศมันก็จะแบบ25อะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ขออย่าให้ฝนตกเลยนะ อุตส่าห์แบบ เข้าใจไหม plan มาอย่างดีนะคะ โอเค มาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วค่ะ เย้ คนเยอะอยู่นะคนเยอะอยู่พร้อมแล้วค่ะ พร้อมของแท้ค่ะอุ้ยแดดเริ่มมาแล้วนะเนี่ย ดูสิ แต่ก็คือยังหนาวอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง คือเอาจริงๆก็คือคนก็เยอะอยู่นะ คนที่นี่นะคะ ถ้ามีวันหยุดอะไรแบบเนี้ย เขาจะไป camping ไป hiking ไปนู่นไปนี่กันนะคะ กิจกรรมเยอะแยะนะคะทุกคน ไปจ้า เริ่มเลย
I really hoping.
River's dried up.
อุ้ยทุกคนมาถึงก็เจอ แอ่งน้ำ นี่ มันคลองบ้านเราเลย
Yeah, I can't. Oh wait, over there. You start over there? Yeah.
นี่ค่ะทุกคน <laughs> พร้อมแล้วเริ่มแล้วนะจ๊ะเนี่ยเดินมานิดนึงก็เจอเป็นแบบ แอ่งน้ำน้ำคลองบ้านเรานี่แหละนะ ไปไป ฉันต้องตามพระผู้ชัดก่อน <laughs> เป็นผู้หญิงนะคะเราก็ต้องอึด <laughs> ชอบบรรยากาศมากเลยดูสิ
Hey, what's your step? Give you like half an hour before you start crying, mate.
นางบอกว่า <laughs> นางบอกว่าให้เวลาฉันครึ่งชั่วโมงก่อนที่ฉันจะร้องไห้นะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ คนอย่างฉันน่ะเหรอไม่มีวันหรอก <laughs> แต่เป็นบ่อยนะพรุ่งนี้รู้นิสัย เดินผ่านก็คือมันจะเป็นแม่น้ำข้างๆอะค่ะอันนี้ไม่เห็นแล้วเนาะ โอ้คือใครนะคะมีวันหยุดนะคะอยากจะมาลองอะไรแบบนี้ก็มาลองได้นะทุกคน โอ้มันเป็น กิจกรรมที่แบบ สานความสัมพันธ์เหรอ <laughs> ประมาณนั้นนะคะโอเคไปกันไปต่อกันเลยจ้า นี่เริ่มมาเป็นแบบ อีกระดับหนึ่งแล้วนะคะก้อนหินเยอะค่ะ ทุกคนคะจริงๆอ่ะเดินไปทั้งหมดนะคะใช้เวลาที่ขึ้นไปด้านบนอ่ะประมาณ3 ชั่วโมง แต่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ไปทำได้หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ก็คือ mindset คือทำได้ค่ะเราทำได้อยู่แล้ว เริ่มหอบนิดนึง นะคะแต่ไม่ได้แย่มากนะ เป็นวันหยุดที่ดีมากทุกคนรู้สึกโชคดีมากเลย เนาะ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ <laughs> ดูสวยนะคะ ต่อไปต่อไปต่อ โอ้
On the way back though. Wow. Yeah, on the way back. Okay, let's
เริ่มแล้วค่ะมันเริ่มขึ้นแล้ว หอบมันบัง ขึ้นมาแล้ว เราจะสู้ค่ะวันนี้ ดู นะคะ ไปต่อ ไปต่อ เสียงแค่ไหน ถือกล้อง <laughs> โอ้ my god วันนี้ชันจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวขอหยุดถ่ายแป๊บนึง ขึ้นมาอีกเธอ ขออภัยในเสียงหอบ
Oh, we won't need water.
We need water please. นุ่น ทุกคน ยิ่งเดินสูง ยิ่งเริ่มหายใจไม่ออก เหนื่อย ดู มันน่ากลัวมากเลยจะดูจากตานี่น่ากลัวมากค่ะเพราะมันสูงมาก แกขออะไรความหอบนะ คือหายใจไม่ทั่วท้องจริงตอนนี้ แกดู อันนี้แค่นิดหน่อยนะ ทางที่เดินมาแต่มันจะชันมาก ไปต่อนู่นสูงริบหรี่ค่ะ โอ๊ยตายฉันต้องสู้ วิวอีกฝั่งหนึ่ง สูงริบหรี่ โอ้ gosh ดูความชัน แซมถอดเสื้อแล้วค่ะมันหายใจไม่ออก เดินยิ่งสูงเลย เอายังไงดี เอายังไงดี ยิ่งเดินยิ่งสูงค่ะ นางบอกว่าเกือบมา20 นาทียังไม่ถึงเลยนะ ไป สู้ต่อ เราต้องสู้ เราต้องสู้ดูทาง ดูภูเขา แก นี่ ขึ้นอีก โอ้ย ทุกคน การมาเดินแบบนี้นะมันต้องไฟกับตัวเองอะ เพราะว่า เหมือนมันจะ ท้ออยู่เป็นร้อยรอบนะคะ อยากกลับเป็นร้อยรอบนะคะแต่ว่า อีกใจหนึ่งก็คือ เราต้องทำให้ได้นะคะ มันเหนื่อยจริงๆนะทุกคนเพราะว่า ทางเดินมันชันมากนะมันเป็นแบบนี้เลย ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะขนาดนี้ เอาไปสู้ต่อค่ะ ถ้าไม่เป็นลมซะก่อน ใกล้ถึงแล้วทุกคน ภูมิใจในตัวเองมากค่ะตอนนี้ ทำได้แล้ว เอาให้ดู โอ้ ถึงแล้ว
Yeah.
ยี่
Oh.
หมดแรง บอกตรงๆนะทุกคน รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก อากาศสดชื่นมากค่ะ ดูวิวด้านหลังนะคะ ดู
Hi. Bye bye. Yeah.
ชอบมากค่ะ
My Garmin
ใครที่
sent an SOS on the right.
ว่างนะคะก็มาได้นะทุกคนเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
Garmin map.
คือเหงื่อแตกแบบว่า
Yeah.
กางเกงเปียกหมดแล้วตอนนี้ ทุกคน ตอนแรกก็นึกว่าจะจบแล้วนะคะ คือต้องไปต่ออีกแต่ที่หมายเดินเมื่อกี้ทุกคนมันยากสุดแล้วนะคะตอนนี้ก็คือง่ายๆสบายๆแล้วนะคะ จะบอกเลยว่าไม่รู้สึกเหนื่อยเลยตอนนี้ ผ่านความเหนื่อยมาแล้วนะคะ ตอนนี้ดูแบบร่าเริงแจ่มใสมากค่ะไปต่อกันทุกคนนี่นะคะทุกคนมันก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ ทางไม่ชันและรอบนี้
Wait, Debbie.
เดินแบบชิวๆเรียบๆสบายๆ
สบายสบาย
หายเหนื่อยเลย Are we close? ไปต่อค่ะ
Another one soon, though.
คือเราสามารถไปอีกทางหนึ่งได้นะคะแต่ว่ามันจะไปไกลมากนะคะ วันนี้เราขอแค่นี้ค่ะ <laughs> เดินต่อ
It's a lot more rocky.
ลงไปค่ะไปต่อ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะ ตอนเดินลง โอ้ลงมานะคะ ดูบรรยากาศ สวยมากแกพรุ่งนี้อยากจะว่ายน้ำแต่ว่าฉันคงไม่ว่ายอะไรไม่ได้อะไรมาเลยแล้วก็ไม่อยากว่ายด้วยนะคะ เฮ้ย รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะทุกคน ใครอยู่เมลเบิร์นนะคะ ต้องมาลองนะ